เดี๋ยวมาลองใหม่อีกรอบครับ หลังจากสายัน สับ control เมื่อก่อนสายเป็น control ตัวนี้ครับ ตอนนี้น้องสับมาเป็นตัวโน้นครับ control มันมีอยู่2ตัว ลองดูครับลองดูได้ไม่ได้ก็ มาลุ้นพร้อมกันครับ อะไร
อ๋อไม่ได้
ฮะ
มันก็ลืมมานี่ดิลืมต่อสาย ลืมต่อสาย อันนี้ขึ้นลงขึ้นลง
อ๋อ โอ้ย อ๋อนี่ลง อันนี้ระบบขึ้นระบบลง ไม่ถึง <laughs>
โอ้ตาย
ไม่ถึงอีกตามเวรเลย อ๋อเมื่อกี้เป็นระบบลงครับลงแล้ว โอ้นี่มีระบบยกครับ นี่ ไอ้ยะ อ๋อเขาจะยกทีละข้างเนาะ
น้ำมันมันไม่เข้าไม่เสมอกันไง
อ๋อ งั้นก็แปลว่าพวก control นี้มันต้องใช้ไฟจ่ายอย่างเดียว
ครับ
ใช้ไฟสั่งใช่ไหม
นั่นแหละ
ใช้ไฟไปสั่งให้จ่ายน้ำมันครับ แล้วเลี้ยวล่ะ
เดี๋ยวก็ต้องสลับสายเอาสายตัวนี้ไปใส่นี่
อ๋อ
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเย่
ก็ ระบบดีดตัวก็คือได้แล้ว
ครับ
รู้แล้วครับระบบดีดตัวขึ้นลง
มันเป็นเพราะ control
แต่ยังอยู่ระบบเลี้ยว
แต่ต้องสั่งจ่ายน้ำมันจากตัวเนี้ย เส้นเนี้ย
อืม
ไปได้ สีส้ม
ระบบเลี้ยวเขาใช้น้ำมันด้วยบ่
ใช่พี่
ใช่อ่ะ
มันจะมีระบบล็อก ตัวนี้จะเป็นพวกชุดล็อก ตัวนี้จะเป็นชุด
เอาน้ำมันไปล็อกอ่ะ
ครับตัวนี้จะเป็นชุดดันคลัตช์ล็อก ชุดนี้จะเป็นชุดปล่อยให้มันฟรีข้างหนึ่ง
อ๋อ
เมื่อวานลองแล้วแต่มันไม่เต็มที่ เพราะว่ามันมีสายเส้นเดียวอะพี่
อืม อ่า
แล้วผมก็ต่อข้างนี้ปุ๊บให้มันล็อกเนาะ
ครับ ครับ
พอติดเครื่องปุ๊บมันล็อกปุ๊บคราวนี้ดัน control แล้วมันล็อกเลยนะแบบดันให้เดินมันไม่เดินเลยเครื่องมันดับปุ๊บเลย
นะไม่ อืม อืม
ผมก็เลยถอดปุ๊บผมก็มาใส่ตัวนี้
ครับ
แล้วผมก็ มาดันแล้วกดตัวนี้มันก็ฝั่งนี้มันก็ไม่เดิน
อืม
มันเดินแต่ฝั่งเดียวไม่แต่ก่อนมันตรงนี่ไง
ครับ อ่า
แล้วนี่มันก็รถมันก็เฉียงแล้ว
ครับ
ครับ
โอ้ฝั่งนั้นช่างสบายเลยครับเปิดเพลงลั่นเลย คลิปผมจะได้ไหมนี่ <laughs> ลืมฟังเพลงเลยให้ตายสิ มัวแต่ฟังเพลงเพลินกับเขาครับลืมเลยว่า
เดี๋ยวบินนะเจ๊
<laughs> เดี๋ยวบินนี่จ้ะ
ตัวเนี่ย control 3ตัวนี้นะพี่ คือ มันจ่ายน้ำมันใส่หากันหมดเลย
อ๋อสามตัวเลยนะ
ครับชุดเนี่ย3ตัวเนี่ย
อืมแล้วตัวนี้คืออะไรเนี่ยตัวหน้าเนี่ย
ตัวเนี่ย
ครับตัวแรกอ่ะ
มันก็จ่ายมาเส้นนี้พี่ อันนี้ต่างหากของมันต่างหากเลย
นะ
ครับ
นั่นจ่ายไปหาตัวถังโอ้
ตัวนี้เลย
อ๋อจ่ายมาตัวนี้
ครับที่เราต่อเมื่อกี้
อืม
ครับ
โอ้ผมก็งง
แต่ว่าตอนแรกอะ ตอนแรกเราลองกระบอกนี่ไง
ครับ
คือมันมีแรงดันแต่กระบอกมีเส้นเนี้ยเส้นเดียวที่มีแรงดัน
อืม
เส้นอื่นไม่มีครับ เยอะจะนับดอกเลย ยังต้องมัดมาทางนี้ต้น
อืม
<laughs>
ก็ต้องหาต่อไปครับ
แต่ตัวนี้มันเป็นระบบปิดไม่ระบบเปิด
ตัวนี้นะ
ครับ
ระบบปิดแบบไหนแบบไหนอะ
มัน สวิตช์มันปิดไว้เลย มันไม่ให้น้ำมันย้อนเนี่ย
อ๋อ
ย้อนต้องผ่านสวิตช์เท่านั้น
ครับ
ต้องให้ solenoid มันเปิดเท่านั้น
อืม และตอนที่มาเนี่ยสายมันอยู่อย่างนี้เลยเหรอ ทุกเส้นเลยไหม
กับสายมันต่ออยู่พี่
ต่ออยู่แบบนี้เลยบ่
ครับ
อ๋อ
แต่เมื่อต่อไปมันก็ไม่เดินไม่เลี้ยวไม่อะไรสักอย่าง
อืม
มันอาการมันเหมือนกันน้ำมันไม่มีแรงจ่าย
ครับ
จ่ายไม่พออะไรเงี้ย
ก็ไม่น่าจะเกินความสามารถของสายัน <laughs> จะงมหาให้รู้ครับ เพราะว่า
น่าจะเกิดเปลี่ยน control ถ้าเปลี่ยนซื้อ control มาใส่ใหม่ก็มันก็จบแล้ว อันนี้ก็อาจจะได้เปลี่ยน control ใหม่ใส่ control ใหม่เลย
ใส่เป็น control ธรรมดา
ครับ
โทนธรรมดาแล้วก็ปั่นเอาเนาะ
ครับ
ใช้น้ำมันไม่ใช้ไฟฟ้า ของคูโบต้าใช้ไฟฟ้าเลยบ่
ใช้ไฟฟ้าอยู่2ตัว
ไฟฟ้า2ตัว
ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาน่ะ
อ๋อแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครับ
แต่นี่ทำไมเยอะแยะมากมายจังเลยเนี่ย
นี่ก็มีมัน
ยกตัว
ไฟฟ้าหมดเลยระบบเอวระบบหมุนระบบอะไร
โอ้แล้วก็ไอ้ท่อนั้นด้วยไงท่อปล่อยข้าวเนาะ
ครับท่อนั้นไป2เส้นก็จริงยุไป เส้นกลับเส้นไปเส้นกลับแล้วก็ไปสั่งที่นู่นให้หมุนซ้ายหมุนขวา
อ๋อ
ก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม
22 21ก่อน หมด2ถังเลย
<laughs> หมด2ทางแล้วไฮดรอลิก โอ้ดู เสียดายเลยนี่ไฮดรอลิกแพงด้วย
ทำไงได้
ทำไงได้
โอ้ แน่นในเกรดยิงเลย เกรดยิงเลยแน่น control ตัวนี้ใช้ได้ ถ้ามีแรงดันมันใช้ได้หมดเลยพี่แรงดันมันไม่ถึง
ครับ อืม
โอ้ ไปถึงบล็อก นี่ก็ช็อตอีก
ระบบดีดตัว โอเคแล้วครับใช้ได้แล้วครับ ระบบดีดตัวขึ้นลงนะครับ ตอนนี้สายันก็ตั้งใจหาระบบเลี้ยว อย่างเดียวครับ
นั่นแท้
โอ้ ใครรัดเมื่อกี้
เอาบล็อกยิงไง
โอ้
ปั๊บ โอ้เสียงชัด
โอ้ เพลงเพราะแท้ฝั่งนู้นอ่ะ เย้ช่างนี่ นั่งฟังแต่เพลงเลยเว้ย โอ้ แน่นปัก
<laughs> มันจะเป็นไรไหมเสียง
ฮะไม่รู้ต้องรอลุ้นนี่ รอไปลงดู
ถ้าลงถ้ามันขึ้น
ถ้าขึ้นก็ติดก็
ลงไม่ได้
อดดูคลิปครับ <laughs> ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็แปลว่า
ลงได้
มันจับเสียงไม่ได้ แต่โทรศัพท์นี่ก็ดูดเสียงดีด้วยนะนี่นะ ชัดแจ๋วเลยแหละถ้าเสียงขนาดนี้ ไม่น่ารอด
<laughs> ต้องตัดเลย
ตัดไม่ได้หรอก
นะ
เพลงทั้ง <laughs> ทั้งดุนเลย
ทั้งดุน จบเลย แบตใหม่ก็จะเป็นแบตเก่าแล้ว
แบตใหม่จะเป็นแบตเก่าแล้ว อืดโอ้
ดาวกุ๊ก
อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยว
คลิปหน้าอีกคลิปหน้าเดินได้แน่นอน
คลิปหน้า คลิป <laughs> หน้าสายันได้แน่นอน
เลี้ยวได้ เลี้ยวได้แน่นอน
แต่ผมไม่รู้จะได้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าผม
เมียโทรตามแล้ว
มีติดเครื่องเสียงครับติดงานเครื่องเสียง
เมียโทรตามแล้วอี
โอ้ได้คุยกัน3 วันแล้ว
ทำไม
ฮะ ไปเปิดเครื่องเสียง
หันหลังใส่เลย
หันหลังใส่เลย
<laughs>
ก็เดี๋ยว ถ้า เราดูถ้ามีเวลาก็จะอยู่ดูหน่อย แต่ถ้าเขาโทรมาโทรตามหรือว่า อะไรก็ต้องไปครับ ไกลด้วยนะจากนี้ไปก็30 กว่าโลนี่ <laughs> แต่สู้มาครับ
เพื่อ FC เลย
เพื่อ FC เลยครับ เดี๋ยวให้น้อง
เย้
เดี๋ยวให้สายัน หาจุดก่อนนะครับ ได้ดูแน่นอนครับได้ชมแน่นอน
วันนี้แหละ
วันนี้แหละ <laughs> คลิปนี้ bye bye ครับผม